กราบขอโอกาสค่ะหลวงตา ก็ตอนนี้ก็ทำความเพียรอยู่อะค่ะ ก็เหมือนจะเข้าใจมากขึ้นนะคะหลวงตา เหมือนเราเข้าใจว่าความสงบอะค่ะมันจะปล่อยวาง การปรุงแต่งอยู่อะค่ะตอนนี้ ทุกปัจจุบันขณะก็คือสังขารเขาก็เกิดเองดับเองอะค่ะ
ไอ้เกมเมาเนี่ยนะ ถ้าตายตอนนี้นะนอนตายตาไม่หลับ ขณะพิจารณาว่าสังขารไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงมีความเพียรอยู่ ถ้านอนตายนะถ้าตายตอนนี้นอนตายตาไม่หลับเลยนอนตายลืมตาโพงเลย รู้ไหมว่า มีความยึดมีความห่วงตัดมีความกังวล รู้ไหม
รู้เจ้าค่ะ
ถ้านอนตายตาไม่หลับไว้เนี่ยถ้าตายตอนนี้นอนตายตาไม่หลับ พิจารณาแต่มัน แต่กลับมัน ไม่มันได้แต่คิดเอาแต่มันไม่เห็นจริงว่า สังขารไม่เที่ยงสังขารเราก็ไม่เที่ยงสังขารลูกสังขารผัวสังขารอะไรอะไรก็ไม่เที่ยงทั้งหมดอ่ะ พ่อแม่พี่น้องไม่เที่ยงหมดไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นกันได้หรอก ที่สุดก็ต้องดับไป ทุกคนเนี่ยไม่ว่าใครก็ต้องดับหมดก็ต้องตายหมด เกิดก็ต้องดับไปเป็นธรรมดาสังขารทั้งหมดต้องเป็นอย่างเงี้ย แต่เราพิจารณาอย่างเงี้ยจริงๆแต่ใจเรายึด เรา สังเกตเห็นว่ามัน ใจมันยึดอยู่เราพิจารณาแต่ใจมันยึดถ้านอนตายถ้าตายจะนอนตายตามไม่หลับ
คือพิจารณายังไม่ถึงแก่นของ ร่างกายที่มันต้องดับไปจริงๆใช่ไหมเจ้าค่ะ
ต้องเห็นว่ามันก่อนเกิดมามีตัวเราเนี่ยมันก็ไม่มีตัวเรา มันเป็นธรรมชาติที่เกิดมาด้วยอวิชชา ความไม่รู้ แล้วมันก็ดับกลับไปสู่ธรรมชาติตามเดิม มันเป็นธรรมชาติ ที่มีการเกิดแล้วก็ต้องมีการดับ ก่อนมีสามีก่อนมีลูกก่อนมีพ่อแม่มันก็ไม่มี แล้วก็พอมีขึ้นมาแล้วก็ทุกคนก็ต้องดับไปเหมือนกัน มันเพียงทุกคนเกิดมาเพื่อรอวันดับเท่านั้นเนี่ย ไม่ใช่เกิดมาเพื่อยึดถือกัน เกิดมาเพื่อเห็นสัจธรรมความจริง ว่าเกิดมาก็เพื่อดับ ไม่เกิดไหนจึงไม่ดับ แต่ยังยึดติดอย่างนี้ก็ต้องเกิดอีกเกิดอีกตายเกิดต้อง มาทุกข์มาแก่มาเจ็บมาตายมาพัดพราก มาต้องมาทุกข์อีกอย่างเงี้ยถ้ายังยึดอยู่นะ
เจ้าค่ะ ก็คือให้พิจารณาความจริงแล้วก็สัจธรรมความจริงใช่ไหมเจ้า
พิจารณาความจริง
เจ้าค่ะ
ว่ามันยึดกันไม่ได้หรอก ยึดไม่ได้หรอกเพราะว่า และสำคัญที่สุดคือตอนเราตายนะ เราจะอยู่ยังไงจิตใจเราจะอยู่กับอะไร จะอยู่กับธรรมอันไหน ตอนตาย จะอยู่ยังไงตอนหายใจไม่ออก ตอนความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ตอนความรู้สึกตัวก็เคยห่างออกไปห่างออกไปห่างออกไป ที่ตอนนั้นเนี่ยมันจะอยู่ยังไงร่างกาย ธาตุขันธ์ก็ แตก เจ็บปวดทุกข์ทรมานมาก กระเสือกกระสนดิ้นรนกระเสือกกระสน ตอนนั้นใจจะอยู่ยังไงอ่ะจะเอาอะไรเป็นเครื่องอยู่ของใจ
ก็มีสติอะค่ะหลวงตาแล้วก็อยู่กับลมหายใจ
แต่ตอนนี้มันเอาจิตใจไปอยู่กับลูกอ่ะ มันไม่ อย่างเงี้ยจะกระเสือกกระสนเลยถ้าจิตใจไปอยู่กับเขา
เจ้าค่ะ เหมือน ก็รู้สึกว่าบางครั้งบางขณะจิตมันก็มีความสงบอะค่ะหลวงตามันก็จิตมันก็ไม่แล่นไปหาลูกบางครั้งอะค่ะ แต่บางครั้งก็แล่นไปอะค่ะหลวงตา
มันแค่สะกดไว้ได้ไงไม่ให้แล่นไปหาลูกไม่ให้แล่นไปหาลูก แต่เราต้องเห็นสัจธรรมว่ามัน ก่อนที่จะมามีกัน มาเกิดกันมันก็ไม่ได้เจอกันหรอกมันมาจากไหนก็ไม่รู้ต่างคนสุดท้ายก็ต้องพัดพรากจากกันไปเป็นธรรมดา
เหมือนช่วงที่
ต้องปัญญามาช่วยพิจารณาด้วยนะ
เจ้าค่ะเหมือนช่วงที่เราเดินพิจารณาอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราช่วงที่เราสงบอะค่ะเหมือนที่เรามีสติอย่างเงี้ยก็คือพิจารณาลงไปเลยใช่ไหมเจ้าค่ะหลวงตา
ใช่ใช่ เพราะตายเห็นว่ามันยังยึดมากเนาะ
เจ้าค่ะ
มันยังยึดมาก เพราะว่าตายมันจะนอนตายตามไม่หลับ ถ้าอย่างเงี้ยเวลานอนตายเวลาจะตายธาตุขันธ์แตกกระเสือกกระสนดิ้นรนกระเสือกกระสนทุกข์ด้วยห่วงด้วยยึดด้วยไขว่คว้ามือไขว่คว้าอากาศเลย
กราบขอบพระคุณองค์หลวงตาเจ้าค่ะ
กับขอโอกาสหลวงตาครับ พอดีวันนี้จะกลับบ้านนะ ขอโอกาสนะ ก็ 2-3 วัน ที่ผ่านมาก็ได้ เรียนรู้มากขึ้นนะว่า อะไรเป็นกิเลสจริงๆที่หลวงตาอธิบายเรื่องกิเลสปรุงจิตแล้วก็จิตปรุงกิเลส ตรงไหนที่ว่ามันยังไม่ใช่กิเลสเป็นแค่ขันธ์ห้าตรงไหนมันถึงเป็นกิเลส แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับอาสวะอนุสัย ที่ไป ตามใจมันจนเป็นกิเลสจริงๆนะฮะก็ได้เรียนรู้ มากขึ้นใน 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย ก็กราบหลวงตาขอความเมตตาชี้แนะ ทางปฏิบัติขอรับ
มันก็อย่างเงี้ย เอาความรู้ความอย่างเงี้ยก็ใจที่ฟังไปนะ เอาไปหมั่นพิจารณาอย่ามีความไปอยู่ด้วยความประมาท
ครับผม
มันของถนอมมันเหมือนกับมันต้องค่อยๆเรียนรู้ทำความเข้าใจ พัฒนาไปเรื่อยๆมันไม่สามารถที่จะ
ครับ
หัวภาพได้
ครับผม
ค่อยๆเรียนรู้จากประสบการณ์ ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็พัฒนาทำความเข้าใจพัฒนาขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าประมาทเมื่อไหร่มันก็จะตกกลับมันก็จะตกกลับไปหาความทุกข์หากิเลส
ครับ
นะอารมณ์แต่ถ้าไม่ประมาทมันจะค่อยๆพัฒนาความรู้ความเห็นก็เข้าใจ พัฒนาความสิ้นยึดพัฒนาไปว่าไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้มันจะค่อยๆพัฒนาขึ้นไป
ครับผม
ก็อาศัยเนี่ย ฟัง อาศัยการฟังอย่างฟังอยู่ฟังแล้วก็พิจารณาตามให้มันลงแก่ใจ แล้วก็ทบทวนตรงที่ ไฟเสียงอันไหนหรือว่าที่เราฟังแล้วก็มันถึงใจก็ ปฏิบัติทบทวนปฏิบัติตามนั้น
ครับผม
แล้วก็ขยันตกกันบ้านมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะแต่เมื่อไหร่ถ้าห่าง คือถ้ายังห่างหลวงตาอยู่มันก็ยังประมาทแล้วก็ประมาทแล้วก็มันก็ ทำทั้งหลายมันก็จะ กลับไปสู่ความยึดอีก
ครับ
เนาะ
ได้ครับหลวงตา ครับกราบขอบพระคุณหลวงตาครับผม
ของถนอมต้องอาศัยศรัทธา มีความศรัทธาเนาะ
ครับ
คือถ้าศรัทธาไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนมันก็จะก้าวหน้าได้
ครับผม
พละห้าอินทรีย์ห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ของถนอมต้องอาศัยศรัทธา
ครับผมนะ
แต่เมื่อไรล่ะก็มีความศรัทธามั่นคง หลวงตาศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระเยซู มันจะค่อยๆก้าวหน้าขึ้นไป
ครับผมนะ
เพราะว่า ถ้าศรัทธาแล้วมันจะก้าวหน้าได้
ครับผมนะ กราบขอบพระคุณตา
มีไหมมีใครอีกไหม
กราบนมัสการหลวงตาค่ะก็วันนี้ก็จะกลับบ้านเหมือนกันนะคะ ก็มาคราวนี้ก็รู้สึกว่า เข้าใจธรรมชัดเจนขึ้นเจ้าค่ะ แล้ว ก็คิดว่าพอจะกลับบ้านไปอาจจะต้องไปแบบ เข้าใจว่าจะต้องไปเจอกิเลสภายนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอ พิจารณาอีกทีนึงอ่ะกิเลสมันไม่ได้อยู่ที่ภายนอก มันอยู่ที่ภายในใจเราเนี่ยค่ะ มันไม่ได้อยู่ที่สิ่งแวดล้อมภายนอกเลยค่ะ ก็มีความเข้าใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็เข้าใจความสงบมากขึ้น เมื่อมีความสงบมันก็ความปล่อยวางมันจะมาเองคือไม่ต้องไป ดิ้นรนพยายามเพื่อที่จะปล่อยวางอะไร แล้วค่ะ
ของลิงเนี่ย มีความสงบ เงียบสงัด สงบจากความปรุงแต่งเป็นสันติ มากขึ้นไปเรื่อยๆละเอียดถึงใจมากขึ้นไปเรื่อยๆ มันเป็นได้บ่อยๆ และก็อยู่กับมันได้นานๆมากขึ้นไปเรื่อยๆดีแล้วล่ะ พอออกไปจากเขาออกจากวัดนี้ไปอยู่ข้างนอก ที่ห่างความสงบออกไปเรื่อยๆก็คือหลงไปจะหลงไปกับความปรุงแต่ง ก็ต้องรู้เท่าทันให้เร็วๆเนาะ รู้เท่าทันให้เร็วๆคือความสงบเงียบสงัดเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเนี่ยเป็นความสงบสันติที่ไม่มีผู้ปรุงแต่งให้สงบ มาสงบเพราะว่ามันสิ้นความปรุงแต่งขณะจิตนั้น สิ้นความหลงปรุงแต่งขณะจิตนั้นมันก็เลยสงบเงียบสงัดมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอยู่ที่วัดนี้ก็มันก็ มีความเงียบสงบสงัดได้บ่อยๆได้ต่อเนื่อง แต่เราไม่สามารถจะรักษา สภาวธรรมที่เงียบสงบสงัด ไม่ปรุงแต่งไว้ได้เพราะว่ามันเป็นธรรมที่ไม่ปรุงแต่งจึงไม่อาจจะรักษาไว้ได้ มีกรณีเดียวที่มันจะมีความเงียบพบความเงียบความสงบใจที่เงียบสงบสงัด สันติเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติได้บ่อยๆก็คือต้องสิ้นความปรุงแต่งในใจ ใจต้องสิ้นหลงปรุงแต่งในใจ ไม่มีตัวตนไปหลงปรุงแต่งอะไร ไม่หลงปรุงแต่งว่ามีตัวตน เป็นตัวเราเป็นของของเรา แล้วก็ไม่หลงว่าปรุงแต่ง ไปยึดติดยึดถือ ติดหลักติดชังพอใจไม่พอใจห่วงใยรักใคร่ผูกพันกังวล ต้องรู้เท่าทันความหลงปรุงแต่งเป็นขณะจิตมันก็เชื่อที่หลงความปรุงแต่งเป็นขณะจิตมันก็จะพบกับใจที่เงียบสงบสงัด เป็นสันติ เป็นความบริสุทธิ์เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่ไม่ปรากฏตัวจิตตัวใจไม่ปรากฏตัวตน เป็นความเงียบความสงบสันติเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ มากขึ้นมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ยาวนานมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ นี่พอออกไปอยู่ทั้งโลกต้องไปทำงานประสบมีครอบครัว มันก็ จะต้องหลงปรุงแต่งแต่ก็ต้องรู้เท่าทันความหลงปรุงแต่ง เพราะมันไม่สามารถจะ ทรงหรือรักษาความสงบไว้ได้ ไม่มีใครบังอาจทำได้นอกจากว่ารู้เท่าทันความหลงปรุงแต่ง หลงคิดหลงปรุงแต่ง ไม่หลงไปกับมันไม่หลงคิดหลงปรุงแต่ง จิตใจมันก็จะมีความสงบ เงียบสงัด ยาวนานมากขึ้นไปเป็นความบริสุทธิ์ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่น เมื่อไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นจิตใจมันก็สงบร่มเย็น เป็นปกติสุข เนาะต้องรู้เท่าทันอย่างเดียว
เจ้าค่ะ เข้าใจแล้วเจ้าค่ะจะน้อมนำไปปฏิบัติเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ธรรมมันก็จะละเอียด เป็นขั้นๆไปละเอียดชัดเจนไปไม่เท่ากันเนาะแต่ละคน ตามบุญวาสนาบารมีตาม อาสวะหรืออนุสัยกิเลสเครื่องดองสันดาน ของแต่ละคน ตาม สติสมาธิ ปัญญา ศรัทธาความเพียร หิริโอตตัปปะมีความละอายแก่ใจ ละอายต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ละอายต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่แอบคิดแอบพูดแอบกระทำปรุงแต่งไปในทางที่เป็นกิเลสตัณหา โดยไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจให้มีขันติ อดทนอดกลั้นข่มใจระงับยับยั้งชั่งใจ แต่ผู้ใด มีธรรมเหล่านี้ สม่ำเสมอมันก็จะทำในจิตใจก็จะ มีความสงบร่มเย็นมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆจนสุดท้ายจนถึงจิตสุดท้าย ลมหายใจค่อยๆหมดแรง อ่อนกำลังค่อยๆหมดกำลังอ่อนกำลังแล้วก็จากไป อาการของจิตซึ่งเป็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ ค่อยๆห่างตัวออกไปห่างตัวออกไป ห่างตัวออกไปเรื่อยๆ ก็ได้แต่รู้ว่าเนี่ยลมก็จะดับแล้ว จิตซึ่งแสดงอาการเป็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ก็ห่างออกไปเรื่อยๆจะดับแล้ว แสงสว่างของจิตใจ ก็ค่อยๆหลีลงหลีลงหลีลง เหลือเท่ารูเข็มก็จะดับแล้วจะดับแล้วจะดับแล้ว แล้วก็ มันก็จะ ไอ้การรับรู้อะ ขันธ์ห้าเนี่ยมันก็จะหมดสภาพไป อย่างที่หลวงปู่เหรียญวราโพท่านว่า ปู่เหรียญวราโพแม่อาจารย์ท่านว่า ถ้าไม่หลงไปกับความคิดปรุงแต่ง มันก็จะจิตมันก็จะ ถอยเข้ามาหาจิตมันเอง คือไม่ได้ถอยเข้ามาหรอกแต่เพราะว่า ลมหายใจมันก็ค่อยๆดับไป อาการของจิตความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ต่างๆก็ค่อยๆห่างออกไปห่างออกไป ห่างออกไปห่างออกไปค่อยๆแผ่วเบาลงแผ่วเบาลงแผ่วเบารับรู้ด้วยความแผ่วเบาลง เมื่อไม่หลงติดไปกับสิ่งใดเลย มันจะเหลือ จิตล้วนๆเข้ามาในภวังค์ เหลือจิตล้วนๆเข้ามาในภวังค์ แต่ตอนนั้นเนี่ย ธาตุขันธ์มันก็ แทบจะหมดสภาพแล้วลมหายใจก็แทบจะหมดสภาพไปแล้ว ให้อาการของจิตต่างๆก็ ห่างออกไปจนแผ่วเบามากแล้วเหลือแต่ มัน อยู่ในภวังค์เฉย จิตมันจมในมันจิตมันเข้าไปในภวังค์ เพราะว่า วิญญาณทางตาก็ใช้งานไม่ได้แล้ว วิญญาณทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายก็ใช้งานไม่ได้แล้ว ทางหมอพยาบาลเนี่ย เขาจะมาบอกเขาก็จะพูดกันมากระซิบหมอว่า ไปตรวจครั้งสุดท้ายตอนนี้คนไข้ไม่ตอบสนองต่อความรู้สึก คนป่วยเนี่ยไม่ตอบสนองต่อความรู้สึกแล้ว ถ้าเมื่อไหร่ที่ คนป่วยเนี่ยหรือคนไข้ไม่ตอบสนองต่อความรู้สึกนั่นคือหมดแล้วสภาพของขันธ์ห้ามันหมดแล้ว ร่างกายธาตุขันธ์ก็แตกจนหมดสภาพแล้ว เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นามขันธ์อีกห้าขันธ์เนี่ย วิญญาณทางตาก็มองไม่เห็นแล้ว วิญญาณทางหูก็ไม่ได้ยินแล้ว วิญญาณทางจมูกทางลิ้นทางกาย ก็ไม่รับรู้แล้ว เหลือแต่มโนวิญญาณทางใจ ก็ไม่ออกไปรับรู้อาการแล้วเพราะอาการมันห่างออกไปมากแล้ว มันเลยเข้าไปอยู่ในภวังค์เดิม มันอยู่ที่ว่าในภวังค์เดิมเนี่ยมันมีอวิชชาหุ้มอยู่ไหม ถ้ามันมีอวิชชาหุ้มมันก็ตายไปในท่ามกลางที่ยังไม่สิ้นยึดมั่นถือมั่น มันก็จะ พอรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็มาอยู่ในร่างใหม่แล้วไปอยู่ในร่างสัตว์เดรัจฉานส่วนใหญ่ทั้งหมดไปอยู่ในร่างสัตว์เดรัจฉาน ไปอยู่ในท้องสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก ที่เจ้าตรัสว่า มนุษย์และเทวดาทั้งหลายอ่ะเมื่อตายแล้วเนี่ย ก็ไปอบายซะเป็นส่วนใหญ่ น้อยนักเท่ากับปริมาณดินในขี้เล็บพระองค์เท่านั้นเนี่ยถ้าเทียบกับดินในพื้นปฐพี ที่มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นมนุษย์หรือเทวดาที่ตายจากเทวดาแล้วจะกลับมาเป็นเทวดาได้เท่ากับปริมาณดินในขี้เล็บถ้าเทียบกับพื้นปฐพี นอกจากนั้นน่ะ ทั้งมนุษย์และเทวดาทั้งหลายที่ตายแล้วเนี่ย มันมีปริมาณเท่ากับดินในพื้นปฐพีก็ไปอบายหมดไปพอรู้สึกตัวอีกทีก็ไปอยู่ในท้องสัตว์เดรัจฉาน ไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรก เพราะเมื่อจิตเข้าภวังค์แล้วมันยังมีอวิชชาอยู่มันก็พอรู้สึกตัวอีกทีมันก็ไปอยู่ในร่างใหม่แล้วไปอยู่ในท้องของผู้อื่นแล้ว แต่ได้ถ้าผู้ที่เป็นอริยะ ความรู้เนี่ยมันไม่ขาดวรรคขาดตอน แม้แต่เข้าไปอยู่ในภวังค์แล้วมันก็ไม่ขาดวรรคขาดตอน มันก็รู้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 หยดจนทุกอย่างดับไป รู้ว่าทุกอย่างดับไปแล้วดับหมดสิ้นไม่มีแล้วเหลือแต่รู้เท่านั้นนะที่ไม่ดับ แต่มันไม่ยึดไม่ติดอะไรแล้วแม้แต่รู้นั้น ไม่ยึดรู้นั่นน่ะ จิตที่รู้นั่นน่ะที่เหลืออยู่นั่นน่ะที่เป็นวิญญาณธาตุที่เหลืออยู่นั่นน่ะว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรา แม้แต่รู้นั้นก็ไม่มีผู้ยึด อันนี้มันก็เลยเหลือแต่ความบริสุทธิ์ล้วนๆเรียกว่านิพพาน อันนี้มันก็ไม่มีตัวตนอีกแล้วเหมือนวิญญาณที่จะไปเวียนว่ายตายเกิดก็ดับไป เหมือนดั่งเปลวไฟที่สิ้นเชื้อมโนวิญญาณก็ดับไป ดับวูบไป เหลือแต่ธรรมชาติรู้ล้วนๆที่ไม่มีผู้ยึด อันเนี้ยอย่างหมอตุ้งจิงเนี่ยเขา ก็ดีมากเลยจนถึงเป็นรู้ จนถึงไม่ ความรู้สึกตัวไม่ดับเลย ไม่ดับวูบออกไป แล้วไม่รู้สึกว่ามีตัวตนต้องกระชากตัวเองออกจากร่าง เพราะว่าเวลาธาตุขันธ์เจ็บปวดทุกข์ทรมานปั่นป่วน แสนสาหัสเนี่ยถ้ายึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนมัน วิญญาณเนี่ยที่ยึดเป็นตัวเราเนี่ยเราจะทนอยู่ในขันธ์ห้านี้ไม่ได้ก็กระชากหลุดออกจากร่างเลย แล้วไปเข้าท้องสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก แต่ว่าที่จริงเขาไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนในวิญญาณธาตุหรือผู้รู้ จึงไม่มี รู้สึกว่ามีตัวเราต้องกระชากหลุดออกจากขันธ์ห้า เมื่อขันธ์ห้ามัน เหมือนกับไฟไหม้หมดแล้ว ก็ไม่มีกระชากตัวเราหลุดออกจากกองไฟ ก็ความเป็นตัวเรามันดับไปพร้อมกองไฟแล้วเหลือแต่รู้ แต่มันยังไม่ถึงคราวที่จะต้องสิ้นอายุไข อาจจะต้องมีชีวิตอยู่ด้วยอำนาจของอิทธิบาทสี่ฉันทวิริยะจิตตวิมังสา ที่จะทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน เลยฟื้นกลับมาอยู่ฟื้นกลับมาในร่างเดิม แล้วมีความรู้อยู่ตลอดเวลา รู้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็สุดท้ายรู้นั่นก็อยู่มันก็ ร่างเดิมมันก็ฟื้นมาก็มารู้อยู่ในร่างเดิม อันนี้ดีมากเลยเพราะว่า มันได้ไปชิมลางของความตายเมื่อถึงเวลานั้นจริงๆมันจะไม่กลัวแล้ว อันนี้เรียกว่าตายก่อนตาย พวกเราก็ต้องฝึกฝนแบบนี้เหมือนกัน ต้องฝึกฝน ว่าถ้าตายแล้วตอนตายจะอยู่ยังไง แต่มีแต่ความยึดมั่นถือมั่นมันก็จะไปอบาย ก็จะไปอบาย อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นสาระสำคัญมาก แล้วหมอจริงๆเขาฉลาด หลวงตาไม่ได้โพสต์ต่อมายังไม่ได้โพสต์ ที่ก็ส่งมาให้หลวงตา เป็นระยะระยะคือ เขาฉลาดคือเขา ใช้อำนาจอิทธิบาทสี่อธิษฐานจิต แต่หาก ชีวิตที่เหลือนี้จะเป็นประโยชน์ ท่านประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ได้ก็ขอให้ ธาตุขันธ์เนี่ยมันกลับคืนสู่ความเป็นปกติ แต่กิเลสไม่ขอคืนอีกแล้ว กิเลสขาดแล้วขาดเลยไม่ขอคืนกิเลส แต่ถ้าหาก ชีวิตที่เหลืออยู่มันจะมีประโยชน์ ต่อผู้อื่น ก็ขอให้ธาตุขันธ์กลับคืนมา เป็นปกติ ส่วนกิเลสไม่ขอคืน เขาฉลาดนะฉลาดอธิษฐาน ไม่ขอคืนกิเลสแต่ ขอคืนธาตุขันธ์ว่า ถ้าเห็นว่า ถ้าทำเห็นว่า ธาตุขันธ์นี้ไม่สามารถทำประโยชน์แก่ผู้อื่นได้แล้ว ก็ขอให้สิ้นไปตามเหตุตามปัจจัย แต่ถ้าเห็นว่าธาตุขันธ์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น เป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาต่อพุทธศาสนา ก็ขอให้ธาตุขันธ์กลับเป็นปกติ ส่วนกิเลสไม่ขอคืนสิ้นแล้วสิ้นเลย มันก็ คืนกลับมาอยู่ในร่างเดิมที่เป็นปกติ เดิมได้อิทธิบาทสี่ ก็ฉลาด อันนี้ก็ส่งให้หลวงตาแล้วแต่หลวงตายังไม่ได้โพสต์ อันนี้ก็เรียนรู้จากชีวิตจริงประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรง ก็เป็นประโยชน์มาก แก่ผู้อื่น หลวงตาก็ให้รวบรวมเขียนเป็นหนังสือ บอกเล่าประสบการณ์จากความจะเป็นจะตายร่างกายที่เจ็บป่วยมาตลอดเวลาหลายเดือนนี้ แล้วก็สภาวะจิตที่เปลี่ยนไปสภาวะธรรมที่เปลี่ยนไป ให้รวบรวมทำมาเป็นหนังสือ มัน ก็จะเป็นประโยชน์ ต่อผู้ที่ ใกล้จะตายแล้วชีวิตจะอยู่ยังไง เตรียมตัวตาย เมื่อจะตายแล้วเราจะตายแล้วเราจะอยู่ยังไง จิตใจจะเป็นยังไงจิตใจจะอยู่กับอะไร เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ไม่งั้นถ้าจิตใจไม่มีเครื่องอยู่พอจะเป็นจะตายมันก็ว้าวุ่นมากทั้งความยึดมั่นถือมั่นทั้งความกลัวตาย ธาตุขันธ์ก็แตกทุกข์ทรมาน มันก็ทุกข์กับธาตุขันธ์ที่ทุกข์ทรมานทุกข์กับความยึดมั่นถือมั่นจะต้องพลัดพรากจากคนที่รักสิ่งที่รักทุกข์เพราะความกลัวตาย ทุกข์เพราะธาตุขันธ์ไฟธาตุแตกมันจะดิ้นรนกระเสือกกระสนทุกอย่าง ถ้ายึดมั่นถือมั่นห่วงลูกเนี่ยมันนอนตายตายแล้วขนาดตายแล้วใจมันไม่สิ้นยึดมั่นถือมั่นตาก็ยังค้างอยู่เนี่ยแต่มันตายแล้วแต่นอนตายตาค้างด้วยความทุกข์จริงๆคนต้องไปเอามือปิดตาให้ อันนี้มันทุกข์แสนสาหัสทุกข์จนตาย พวกเราต้องอยู่ด้วยความไม่ประมาทนะเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้